ครับสวัสดีครับ BK52 Channel นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะพาไปกางเต็นท์ครับ ไม่ได้ไปซะนานนะครับนี่เดินทางออกมาแล้ว ก็ กำลังเดินทางไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปที่ จังหวัดราชบุรีนะครับ แถวแถวน่าจะสวนผึ้งนะ ผมยังไม่ได้เปิด GPS เลยว่าอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ตรงสวนผึ้งนะครับ ก็นัดเพื่อนๆไว้แล้วที่กางเต็นท์เลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์เลยนะเพื่อนๆไว้แล้ว ก็เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์ครับราชบุรีครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะครับ วันนี้ก็มาที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับภูยูโน่แคมปิ้ง นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆครับ ครับ ด้านที่เห็นนี่ก็จะเป็นทางเข้าของภูยูโน่แคมปิ้งนะครับ การเดินทางมาสะดวกนะครับ จากกรุงเทพมาก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่ง นะครับร่มรื่นมากนะครับที่นี่ นี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นโซนของบ้านพักนะครับ ที่นี่ถ้าใคร ไม่กางเต็นท์ก็ มีส่วนของบ้านพักบริการนะครับ นี่ฮะเข้ามาก็จะเห็นรถจอดอยู่นะครับลานจอดรถนี่ลึกเข้าไปถึงด้านซ้ายมือนะฮะ ลานกว้างมากนะครับที่นี่ นี่ฮะแล้วมาก็จะมา ลงทะเบียนก่อนนะครับ ตรง จุดนี้นะครับ จุดลงทะเบียน นี่ฮะมาลงทะเบียนตรงนี้ นะครับ นี่คือจุด ลงทะเบียนนะครับ พอเราเข้ามาเรื่อยๆก็พอลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ไป เลือกที่กางเต็นท์นะครับ ถ้าชอบก็มาชำระเงินนะครับ ค่ากางเต็นท์คนละ 200 บาท นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในครับ ครับนี่ก็เป็นเต็นท์ของพวกเรานะครับเนี่ย โคแมน3หลังนะครับ ส่วนของผมนู่นฮะดำๆบอยอินสแตนต์ข้างหลังนะฮะ ยังเหลืออีก2หลังยังมาไม่ถึงนะครับ นี่ยังเพิ่งจะมานะฮะยัง set up กันไม่เสร็จ นะครับผม นี่ครับต่อจากจุดที่พวกผมกางกันอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในต่อ ครับ เนี่ยนี่ก็ มีสมาชิกมากางกันอีกนะครับ นี่ฮะกำลังกาง ส่วนนี้ก็ นี่ครับ เอารถเข้ามาได้เลยนะครับมีที่จอดรถทางมาสะดวกนะครับถนนเลียบจนถึง ลาดยางมาจนถึงที่กางเต็นท์เลยนะครับ นี่ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับเห็นวิวไกลๆไหมฮะเนี่ยกางได้ถึงสุดนู่นเลยนะ สุดที่นู่นนะครับกางได้แต่ขนของไกลหน่อยนะครับ แต่เขามีรถเข็นให้ใช้นะครับที่นี่มีรถเข็นให้ใช้อยู่ ใครไม่มีรถเข็นก็อยากไปกางไกลก็ใช้รถเข็นได้เลย นะครับ พอเข้ามาในเลี้ยวซ้ายนะครับจะเป็นจุดของห้องน้ำเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำครับ นี่นะครับห้องน้ำหญิงชายแยกกันนะครับก็จะมี อันนี้ที่ล้างจานนะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำ อันนี้ ของผู้หญิงนะครับและ นี่ของผู้ชาย นะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับ ห้องน้ำก็จะมี นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นชักโครกแล้วก็ มีฝักบัวด้วยแต่ไม่มีที่ทำน้ำอุ่น นะครับก็ ตรงนี้มี4ห้องนะด้านข้างหลังมีอีก4ห้องก็เป็นห้องน้ำชายตรงนี้มี8ห้องนะครับผู้หญิงก็8ห้องเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับพอออกจากห้องน้ำมานะครับก็ ลานจอดรถเนี่ยนู่นนะครับตรงเข้าไปได้อีกนะฮะข้างหลังนู่นมีลานจอดรถอีกนะครับ เนี่ยไหมฮะลานจอดรถไปได้อีก แล้วก็ลานกางเต็นท์ เดี๋ยวพาไปดูครับลานกางเต็นท์ที่นี่ร่มรื่นมากนะครับแต่วันนี้จะ เสียนิดเดียวฝนมันตกนะแต่หยุดแล้ว นะฮะลานกางเต็นท์ดูครับนี่รถลงมาจอดได้อีก ร่มรื่น มากนะครับที่เห็นไกลๆตรงนู้นเนี่ยมีสระบัวนะฮะอาจจะไม่ได้พาเข้าไปลานมันกว้างมากครับที่นี่ พาไม่ไหวพาเดินไปดูไม่ไหว นะครับแล้วก็เห็นไกลๆนั่นก็เป็นกางเต็นท์ นะครับกางได้หมดเลยนะครับบริเวณที่ผมชี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยฮะลานกางเต็นท์ที่เนี่ยพื้นหญ้านิ่มมากนะฮะหญ้าสวยเลยเหมือนสนามกอล์ฟผมว่าไม่เหมือนลานกางเต็นท์ พื้นเนี่ยมันเหมือนกรีนสนามกอล์ฟเลยฮะนิ่มมาก นี่ฮะ แล้วก็ไอ้ตรงขาวๆนั่นเป็น3 4 5อันเนี่ยเป็น เต็นท์กระโจมนะครับถ้าใครจะมาเช่าก็ลองสอบถามราคากันดูถ้าไม่อยากเต็นท์มาจะมานอนเต็นท์กระโจมก็ได้ นะครับ บรรยากาศ นะฮะ พี่ก็กางกันอยู่ นี่ฮะถ้าไม่อยากขนของไกลก็เอาใกล้ๆครับแล้วแต่ วิว นะครับ ชอบวิวสูงวิวต่ำอยากอยู่ตรงไหนก็ ไปได้ห้องน้ำมีหลายจุดนะฮะถ้าจะไปกลางไกลๆเนี่ย จะกลัวว่าไม่มีห้องน้ำนี่ไม่ต้องห่วงนะห้องน้ำมีทุกจุดนะครับ นี่เป็นจุดเช็คอินนะครับศาลานี่ไว้ถ่ายรูป นะฮะ กว้างจริงๆครับที่นี่ร่มรื่นมาก เนี่ยอันนี้ที่น้องๆเขานั่งอยู่ศาลานี่เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ ที่เห็น นู่นนะครับก็ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะฮะ ห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมพาขึ้นดูนี่เป็น สระบัว นี่อันนี้ของพวกผมกางกันอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างล่างนี่ก็กางได้ ลานข้างล่างนี่ก็กางได้อีก นะครับเยอะมากลานกางเต็นท์ นะฮะเห็นไหมข้างล่างที่เขากางกันอยู่ แต่ขนของไกลหน่อยแต่วิวมันจะสวยนะฮะ นี่ครับศาลา เนี่ยพาไปดูกว้างจริงๆครับที่นี่ ใคร ชอบบรรยากาศร่มรื่นเนี่ยแนะนำเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้เต็นท์กระโจมที่ผมบอกนะฮะอันนี้ถ้าไม่อยากกางก็มาเช่าได้ตลาดตรงนี้ก็เนี่ยกางได้หมดเลยนะครับพวกเนี้ย เนี่ย ที่ก็กางกันอยู่ จุดต่อไฟนะฮะมีนะครับเป็นตู้เป็นตู้ มีทุกจุดนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ นะฮะเห็นไหมฮะ สระบัวแล้วก็จุดบริเวณตรงนู้นนะครับ ถ้าใครชอบก็ไปกางได้ ขนของไกลนิดนึงแต่มีรถเข็นบริการครับสบายที่นี่ เนี่ยบรรยากาศโดยรอบ ร่มรื่นเลยครับวันนี้แล้วก็ข้างหลังก็เป็นวิวเขาเลยนะฮะ
โอ้ยมาดูเป็น ถ่ายกล้องเราไม่ต้อง ไอคิว เป็นไงจ้าสาว ไอ้คุณ เอาปากที่ไหน
นี่ครับ ที่กลางเยอะครับที่นี่ผมโอ้โหเท่าที่ผมดูคร่าวๆนี่สัก 400-500 หลังนี่กลางสบายเลยครับเต็นท์ ใหญ่จัดนะครับส่วนพวกผมเลือกมุมนู้นนะครับคนของใกล้หน่อย นะครับ บรรยากาศที่กลางเต็นท์นะครับนี่ของผมเสร็จแล้ว นะครับ นี่ของเพื่อนๆครับ ครอบครัวโคแมน เนี่ยกำลังกางกันอยู่ยังไม่เสร็จครับ ยังเหลืออีก นี่ครับอันนี้ของเรานะครับ ยังไม่เสร็จนะครับยังวุ่นวายกับการกางเต็นท์เซ็ตของกันอยู่ นี่ครับ อีกสองหลังยังไม่มานะฮะ บรรยากาศนะครับตอนประมาณ 5 โมงเย็นครับ ชุ่มฉ่ำมาก ตกหนักเลยครับไม่รู้จะหยุดตอนไหน นี่ครับ ครับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ฝนตกเลยครับเพิ่งจะหยุดนี่มุมครัวนะครับ นี่ฮะเต็นท์ ของ คืนนี้นะครับ นี่ฮะ ตั้งกันอยู่นี่ครับแล้วก็วันนี้คนเยอะเลยนะครับวันนี้ แน่นเลยครับวันนี้ แต่ว่ากลางคืนน่าจะไม่เห็นเดี๋ยวเช้าเก็บบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ฮะ กางเต็มไปถึงข้างล่างนู่นเลยเห็นไฟไกลๆนู่นนะครับ นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ ชุ่มฉ่ำครับเมื่อคืนตกทั้งคืนไม่หยุดเลยครับ นี่ครับ แฉะมากนะครับ ตกไม่หยุดเลยเมื่อคืน ตอนนี้ก็ ทำกับข้าวกันอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักก็เก็บของแหละ นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการไปกางเต็นท์ที่ภูยูโน่แคมปิ้งของผมนะครับ ต้องขออนุญาตมาปิดคลิปที่บ้านนะครับแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ คลิปนี้มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับการไปเก็บบรรยากาศหรือว่าการไปถ่ายสถานที่ อาจจะไม่ละเอียดนักนะครับเนื่องจากว่าฝนตกนะครับตั้งแต่วันไปนะครับมีเวลาพอไปถึงก็ต้องรีบกางเต็นท์นะครับพอกางเต็นท์ได้ช่วงบ่ายๆนี่ก็ตกหยุดตกหยุดนะครับพอกลางคืนนี่ตกหนักเลยนะครับ เช้าวันเก็บของก็ต้องรีบนะครับรีบบางส่วนก็ต้องรีบไปทำกับข้าวบางส่วนก็ต้องรีบเก็บเต็นท์นะครับเพราะว่าก็ พร้อมตกตลอดเวลานะครับสำหรับฝนก็โดนมาหนักๆเลยนะครับสำหรับ ทริปนี้นะครับแล้วก็ ถือเป็นการฉลองเต็นท์ใหม่เลยนะครับเพราะว่าทริปนี้เอาเต็นท์ Boy Traveler นะครับตัว Instant 10 ไปกางนะครับก็ test เลยครับโดนฝนทั้งวันทั้งคืน สบายครับผ่านรอดไป นะครับ ส่วนที่ภูยูโน่แคมปิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าทริปมันสั้นนะฮะก็เดี๋ยวเป็นสรุป ให้ฟังเป็นข้อๆแล้วกันนะครับอาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับช่วงการสรุปท้ายคลิป นะฮะก็ ภูยูโน่แคมปิ้งนะครับอยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับเป็นลานกางเต็นท์ที่ดีมากนะครับดีมากๆเลยนะครับถ้าฝนไม่ตกนิดดีเลยบรรยากาศดีสวยนะครับ เดี๋ยวคงต้องหาโอกาสไปซ้ำอีกนะฮะ เนื้อที่กางเต็นท์เนี่ยเท่าที่ผมลองไป สำรวจดูเนี่ยก็แบ่งเป็น 4 จุดหลักๆนะครับ4 จุดหลักๆพื้นหญ้าดีพื้นหญ้าเหมือนสนามกอล์ฟอะครับ พื้นหญ้าดีมากก็ลองไปดูว่าชอบจุดไหนตรงไหนก็กางได้นะครับพื้นที่กว้างขวางครับรองรับได้หลายร้อยเต็นท์ นะครับห้องน้ำมีทุกจุดที่กางเต็นท์นะครับเดินไม่ไกลมากนะครับห้องน้ำจุดต่อไฟมีเป็นบางจุด จุดต่อไฟมีเป็นบางจุดนะครับเอาปลั๊กยาวๆปลั๊กพ่วงยาวๆไปนะครับ 20-30 เมตรเอาไปเลยกรณีที่เราไปกางแล้วมันไกลจัด นะครับ ยังไม่มีของขายนะครับ เท่าที่ผมสอบถามทาง เจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยยังไม่มีของขายอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นต้องเตรียมไปเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่านเป็นน้ำแข็ง เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต้องใช้ต้องเตรียมไปเอง ยกเว้น เตานะฮะ เตาปิ้งย่างเขามีให้ยืมนะครับ เพราะเขาไม่อนุญาตให้ใช้เตาปิ้งย่างของเรานะครับ เพราะเขากลัวพื้นหญ้าเขาเสีย เขาจะมีเป็นเตา บาร์บีคิวนะฮะ ก็คือขาสูงๆเลยให้เรานะครับ ส่วนถ่านก็ไปหาเองนะครับ มีเตาให้ นะครับ ค่ากางเต็นท์นะครับสำหรับภูยูโน่แคมปิ้งนะครับ คนละ200 บาท นะครับ ต่อคืน นะครับ ไฟฟ้ามีให้ใช้นะครับ มือถือมีสัญญาณทุกเครือข่าย นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำสะอาด นะครับ ห้องน้ำสะอาด มีหลายจุดนะครับ ห้องน้ำ แล้วก็ลานกางเต็นท์ดีนะครับ กว้างสวย นะครับ ถ้ามีโอกาสก็ลองไป เยี่ยมชมหรือลองไปแวะกางกันดูได้นะครับ พี่ๆที่ดูแลอยู่นะครับ พี่ๆที่ดูแลอยู่นี่บริการดีมากนะครับ บริการดีมาก นะครับ ลานจอดรถ กว้าง แล้วก็เยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรถยนต์ไปไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอด มีหลายจอดมีที่จอดหลายลานเลยนะฮะ สามารถเอาไปจอดได้ แล้วก็เส้นทางดีตลอดครับ ลาดยางตั้งแต่ออกจากบ้านเราเนี่ยฮะไปจนถึง หน้าที่ภูยูโน่เลยนะฮะ ลาดยางตลอด รถเก๋ง รถโหลดไปได้หมด นะครับ รถเข็นมีให้ใช้นะครับ รถเข็นมีให้ใช้ แต่ว่ารถเข็นของทางลานกางเต็นท์นะเขามันเป็นเหล็กแบบ เหมือนรถเข็นผักตามตลาดนะฮะ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่า มันจะหนักกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีเป็นของส่วนตัวจะเอาไปใช้เองก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ ใช้ของทางลานกางเต็นท์เขาได้ คือบางจุดมันไกลอะนะแต่เอาวิวสวยๆเนี่ยมันต้องเดินไกล เพราะฉะนั้นถ้ามีของเยอะเนี่ย ก็ใช้รถเข็นจะสะดวกกว่า นะครับ ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อย แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าผมจะไปที่ไหนก็รอ ติดตามชมกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ